แย่แล้วทุกคนช่วยด้วยข้าวขึ้นมอด เฮ้ย มอดขึ้นข้าวพิสูจน์กันวิธีไหน
มา
work สุดโห
โอ้
เต็มไปหมดมาทำไมก่อน ที่นี่มีงานเลี้ยงสังสรรค์มากินบุฟเฟ่กันหรือยังไง
เฮ้ย
พวกคุณกำลังทำอะไรกันน่ะ มนรักที่สันกล่องเหรอ ไม่ไหวแล้วทุกคน
ไม่
search วิธีกำจัดมอดด่วนเลย โอ้โห เยอะมาก มีตั้งหลายวิธีไม่รู้จะเลือกอันไหนคัดมา 4 วิธีมาลองดูเลยพิสูจน์กัน อิมก็จะเอาข้าวมาแบ่งใส่กล่อง 4 กล่องดูให้ชัดๆกันเลยนะทุกคนว่าวิธีไหน work สุด ก็กะกะเอาน้ำไม่ได้นับหรอกว่าแต่ละกล่องมีมอดกี่ตัววิธีแรกช้อนสแตนเลสอันนี้ได้ยินมานานแล้วแค่เอาช้อนวางลงไปในข้าว
วิธี
ด้วยทฤษฎีอะไรก็ไม่รู้เขาว่าบอกว่าน้องมอดกลัวช้อนนะทุกคนอ่ะลองดูก็วางช้อนลงไปแล้วก็เอาข้าวกลบแบบนี้ วิธีที่ 2 นี่เลยจ้ะพริกแห้งจัดเข้าไปให้แสบกันไปเลย แสบดีนักเจอของแสบๆเข้าไปหน่อยเป็นไง จัดไปเลยจ้าแน่นๆจุกๆ ให้รู้กันไปเลยว่าจะอยู่ได้ไหมพริกจะมีความเผ็ดร้อนช่วยไล่มอดออกไปได้ค่ะ มาถึงวิธีที่ 3 แล้วค่ะทุกคนใบมะกรูดไม่ได้จะทำต้มยำแต่อย่างใด แต่อิมอ่านมาจากหลายๆเว็บเขาบอกว่าใช้ใบมะกรูดก็สามารถไล่มอดได้เหมือนกันกลิ่นของใบมะกรูดสดจะช่วยไล่แมลงไล่มอดค่ะ เราก็วางลงไปในข้าวแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวมาดูกัน มาถึงวิธีที่ 4 วิธีสุดท้ายค่ะ น้ำส้มสายชูใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เอามาเทใส่ถ้วยแบบนี้ แล้วก็วางลงไปบนข้าวได้เลยค่ะ วิธีนี้ระวังหกนะคะน้ำส้มสายชูจะมีกลิ่นฉุนช่วยไล่มอดออกไปได้จะเปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ
อิม
15-20 นาทีนะคะ แล้วรอสังเกตการค่ะ แล้วมาดูกันว่าวิธีไหนจะสามารถไล่มอดได้ดีที่สุดค่ะคนลองคอมเมนต์มาทายกันหน่อยสิคะว่าวิธีไหน
ทุกคน
work สุดจะเพิ่งแอบดูเฉลยก่อนนะ มาค่ะทุกคนผ่านไป 20 นาทีนะคะ มาดูกันว่าวิธีช้อนสแตนเลสเนี่ยจะเป็นยังไงมอดเขาก็พยายามไต่หนีออกมานะคะ
น้อง
ทุกคน แต่ว่าเขาก็ไต่อยู่ใกล้ๆช้อนสแตนเลสนั่นน่ะเห็นไหมและก็มีไต่ขึ้นมาตรงมุมตรงนี้อีกนิดหน่อยค่ะ มาดูวิธีที่ 2 กันค่ะ พริกแห้ง วิธีนี้น้องมอดไต่ขึ้นมาอยู่ตรงขอบกล่องเพียบเลยค่ะทุกคน ดูสิคะน้องไต่ออกมาเพียบเลย มาดูวิธีที่ 3 วิธีต่อมากันค่ะ ใบมะกรูด อิมคิดว่าใบมะกรูดน่ะจะคล้ายๆกับช้อนสแตนเลสนะคะ ก็จะมีมอดไต่ออกมาตรงขอบนิดหน่อยนะ แล้วก็ตรงเม็ดข้าวก็ยังมีมอดไต่อยู่เลย ส่วนผลของวิธีสุดท้ายนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ ก็ไล่มอดได้ประมาณนึงนะคะ มอดก็จะค่อยๆไต่ออกมาตรงขอบกล่องนะ ทุกคนเห็นไหม แต่ว่าตรงเม็ดข้าวอะค่ะ ก็จะยังมีมอดไต่อยู่เพียบเลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้อิ่มก็คิดว่าน่าจะได้ผลน้อยกว่าพริกแห้ง ช้อนสแตนเลส แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ อิมขอสรุปจากผลการทดลองครั้งนี้แล้วก็ความคิดเห็นนะคะ จริงๆแล้วคิดว่าได้ผลทั้ง 4 แบบเลยค่ะ แต่ว่าที่ได้ผลน้อยที่สุดน่าจะเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ
ที่
มอดยังไต่อยู่บนเม็ดข้าวเยอะเลย ส่วนลำดับ 2-3 ผลใกล้เคียงกันนั่นก็คือช้อนสแตนเลสกับใบมะกรูด มีมอดไต่หนีออกมาแต่ก็ยังเหลืออยู่ในเม็ดข้าวบ้างที่ได้ผลมากที่สุดสำหรับการทดลองครั้งนี้ก็คือพริกแห้งค่ะ
ส่วน
ยังไงทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ หรือถ้ามีวิธีอื่นที่ดีๆก็แนะนำบอกอุ๋มอิ๋มมาหน่อยนะคะ แต่วิธีที่ดีที่สุดนั่นก็คือการไม่เก็บข้าวจำนวนเยอะเกินไปค่ะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็เอาข้าวมาตากแดดบ่อยๆนะคะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ฝากติดตามเพจสูตรลัดความอร่อยกับ Umim is Happy ด้วยนะคะ แชร์เก็บเผื่อไว้หรือให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆได้ แล้วก็ฝากติดตามเคล็ดลับดีๆกับสูตรอาหารอร่อยได้ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ